I would say ASEAN has given us confidence. We are all friends, we support each other, and we enjoy working together.
When uh, on the historic occasion of the founding of ASEAN in nineteen sixty-seven, the founding fathers of ASEAN determined to get together to overcome past mistrust and prejudice and to get together for the common good.
There is a very strong commitment among ASEAN members to uh, cooperation. Cooperation for the benefit of all and cooperation for stability and peace of the region.
ASEAN has transformed itself from a small sub-regional organization into a major influence in world affairs.
Against all predictions of the cynics, countries in Southeast Asia constitute one of the most peaceful, stable, and prosperous regions amongst developing countries in the world.
The people of ASEAN are able to enjoy peace, good economic prospects, and better social conditions. ASEAN has come to be recognized by the world leaders as being one of the most dynamic regions in the world.
Uh, this is an eloquent uh, testimony to the uh, ever-growing trends of uh, regionalization and globalization uh, in the uh, increasingly interdependent world.
Raise our flag high, sky high, embrace the pride in our heart. ASEAN, we are born as one, looking outward to the world. For peace our goal from the very start, and for prosperity to last. We dare to dream, we dare to share together for ASEAN. We dare to dream, we dare to share
จากปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันเก้า ASEAN เดินทางมาบนเส้นทางของความร่วมมือในภูมิภาคยาวนาน สี่สิบสอง ปี เหลืออีกเพียง แปด ปีก็จะถึงครึ่งศตวรรษ ในปีคริสตศักราช สองพันสิบเจ็ด ASEAN เคยตั้งเป้าเป็นวิสัยทัศน์ ASEAN ไว้ว่า ในปี สองพันยี่สิบ ประชาคม ASEAN จะเริ่มก่อตัว เห็นความสำเร็จเป็นประชาคมเดียวกันได้ ณ ปีที่ ห้าสิบสาม ของอายุ ASEAN มาบัดนี้ ASEAN ร่นเวลาบรรลุวิสัยทัศน์แห่งประชาคมอัตลักษณ์เดียวกัน เข้ามาเป็นปีคริสตศักราช สองพันสิบห้า ณ ปีที่ ASEAN มีอายุได้ สี่สิบแปด ปี มีเวลา สอง ปี เตรียมจัดงานฉลองกึ่งศตวรรษ ASEAN ในปีคริสตศักราช สองพันสิบเจ็ด จากปีคริสตศักราช สองพันเก้า ถึงปี สองพันสิบเจ็ด ประชาคม ASEAN จะฉลองกึ่งศตวรรษกันอย่างไร จากกำเนิด ASEAN ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันเก้า พัฒนาการของสัมพันธภาพใน ASEAN เริ่มจากการค่อยๆทำความรู้จักคุ้นเคยกัน ปรับความคิดและนโยบายของแต่ละฝ่ายเข้าหากัน ทีละน้อย ทีละน้อย อย่างช้าๆ ค่อยเป็น ค่อยไป ถ้อยทีถ้อยเจรจาถ้อยอาศัยกัน ใน สี่สิบสอง ปี ASEAN มีผลงานสรรสร้างความร่วมมือระหว่างรัฐสมาชิกผ่านการประชุมครั้งสำคัญในระดับที่เรียกว่าเป็นการประชุมสุดยอดของผู้นำรัฐบาลรวม สิบแปด ครั้ง โดยมีการประชุมสุดยอด ASEAN อย่างเป็นทางการ สิบสี่ ครั้งและไม่เป็นทางการ สี่ ครั้ง หลังการก่อตั้ง ASEAN ปัญหาการเมืองระหว่างประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เร่าร้อนไปด้วยสงครามเวียดนามระหว่างเวียดนามเหนือกับเวียดนามใต้ ขณะที่มหาอำนาจสหรัฐอเมริกาก็มีบทบาทสนับสนุนประเทศที่ต่อต้านลัทธิคอมมิวนิสต์ต่อเนื่องมา ก็มาหนุนเวียดนามใต้ให้ต่อสู้กับเวียดนามเหนือ หนุนรัฐบาลฝ่ายขวาของนายพลลอนนอลในกัมพูชา คงฐานทัพอเมริกันในประเทศไทยไว้ ยุคเร่าร้อนแห่งสงครามเวียดนามครอบคลุมเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มากกว่าพื้นที่ของการสู้รบ ปัญหาความไม่มั่นคงในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เป็นความหวั่นไหวไม่มั่นใจของ ASEAN ที่ยังคงมีสมาชิกอยู่ห้าประเทศเท่าที่ร่วมกันก่อตั้งมา ระหว่างนี้ ASEAN ร่วมลงนามในปฏิญญาว่าด้วยเขตแห่งสันติภาพเสรีภาพและความเป็นกลาง ที่กรุงกัวลาลัมเปอร์ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด แสดงความมุ่งมั่นที่จะให้ ASEAN สงบสุข ไม่เกี่ยวข้องกับการสงครามหรือการข่มขู่ทางการทหารหรืออุดมการณ์จากฝ่ายใด การเผชิญหน้าระหว่างค่ายมหาอำนาจสหรัฐอเมริกากับจีนและสหภาพโซเวียต จะต้องเริ่มถูกกดดันให้ผ่อนคลายความตึงเครียดลง อังกฤษก็เริ่มลดบทบาททางการทหารถอนกำลังออกจากมาเลเซียและสิงคโปร์ สหรัฐอเมริกาเริ่มปรับความสัมพันธ์กับจีน ประเทศไทยและสมาชิก ASEAN อื่นก็เริ่มปรับความสัมพันธ์กับจีนเช่นกัน ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า เมื่อไส้งอนแตกฝ่ายเวียดนามเหนือได้รับชัยชนะ สหรัฐอเมริกาพ่ายแพ้สงครามเวียดนาม รัฐบาลลอนนอนในกัมพูชาก็ล่มสลาย ASEAN ได้จังหวะเวลาสำคัญในการปรับบทบาทที่แต่เดิม ยังค่อยเป็นค่อยไปไม่ปรากฏรูปธรรมในความร่วมมือทางเศรษฐกิจหรือการเมืองอย่างชัดเจน มีการเดินทางไปมาหาสู่ประชุมแลกเปลี่ยนความเห็นกันอยู่เพียงในระดับกระทรวงการต่างประเทศเป็นสำคัญเช่นเดียวกับตอนที่เกิด ASEAN ก็เกิดจากการประชุมและลงนามในระดับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศและรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องเท่านั้น ASEAN ใช้เวลาถึง เก้า ปีกว่าจะจัดให้มีการประชุมถึงขั้นสูงสุดยอดระดับผู้นำรัฐบาลของรัฐสมาชิกทั้งห้าได้ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก เรียกว่าการประชุมสุดยอด ASEAN ครั้งที่หนึ่ง ก่อนจะถึงวันประชุมสุดยอดที่บาหลีในวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์นั้น รัฐมนตรีต่างประเทศทั้งห้าชาติ ASEAN ก็มาประชุมเพื่อเตรียมงานกันล่วงหน้าที่พัทยา ระหว่างวันที่ เก้า และ สิบ กุมภาพันธ์ ผู้นำรัฐสมาชิกห้าประเทศแรกเริ่มก่อตั้ง ASEAN ไปร่วมประชุมพร้อมกันเป็นครั้งแรกที่เกาะบาหลี สาธารณรัฐอินโดนีเซีย ระหว่างวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก ประธานาธิบดีซูฮาโตแห่งอินโดนีเซียในฐานะประเทศเจ้าภาพประเทศแรกที่ทำหน้าที่จัดการประชุม นายกรัฐมนตรีดาโตฮุสเซนออนแห่งสาธารณรัฐมาเลเซีย ประธานาธิบดีเฟอร์ดินานด์มาโกสแห่งสาธารณรัฐฟิลิปปินส์ นายกรัฐมนตรีลีกวนยูแห่งสาธารณรัฐสิงคโปร์ และหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชแห่งราชอาณาจักรไทย
กับประเทศไทยก็มีผมเป็นตัวแทนไป นอกจากนั้นก็มีท่านที่ได้เริ่มก่อตั้ง ASEAN มา เป็นต้นว่าท่าน ประธานาธิบดีซูฮาโต ประธานาธิบดี มาโกสของฟิลิปปินส์ท่านลีกวนยิว และท่านดาโตอ่อนผมเข้าใจนะ จำได้ไม่ได้อย่าว่ากัน ซึ่ง เป็นนายกรัฐมนตรีมาเลเซียครับ เราก็ไปประชุมกันที่เกาะบาหลีก็บรรยากาศการประชุมครั้งนั้น ที่เรียกว่า summit นั่นนะ รู้สึกว่ามันเป็นกันเองมากระหว่างผู้นำประเทศต่างๆที่เป็น ประมุขของประเทศและนายกรัฐมนตรีของประเทศที่เป็นสมาชิกสนธิสัญญานะมันบอกว่า ASEAN นี่เป็นสมาคมระหว่างประเทศ เพื่อประโยชน์ในทาง เศรษฐกิจการค้านะไม่มีการเมืองเข้ามาเกี่ยวเลย แต่ขณะเดียวกันในที่ไปพบกันขณะนั้นในฐานที่เราเป็นผู้นำประเทศ ก็ได้พูดกันคล้ายๆกับว่าเป็นกันเองว่าแต่อึกอักยังไงไม่ทิ้งกันนะ
ผมเข้า รับราชการที่กระทรวงการต่างประเทศในเมื่อปี สองห้าหนึ่งสอง นะครับ ก็สองปีหลังจากการก่อตั้งสมาคม ASEAN เมื่อ สองห้าหนึ่งศูนย์ แต่แต่ทีแรกเนี่ยผมผมไม่ได้ทำงานด้านด้าน ASEAN เลยก็ทำงานด้านด้านสารนิเทศกรมสารนิเทศแล้วก็ไปอยู่ กรมการเมืองนะครับ แต่หลังจากนั้นเนี่ย ที่ที่ที่เป็นจุดสำคัญที่สุดในชีวิตราชการของผมก็คือว่าในในในส่วนที่เกี่ยวกับ ASEAN เนี่ยก็คือเมื่อ เมื่อเมื่อเมื่อผมได้ได้ได้ไป อยู่ในคณะผู้แทนไทยที่ไปร่วมการประชุมขั้นสุดยอดของ ASEAN ครั้งแรกเมื่อเดือนกุมภาพันธ์คศหนึ่งเก้าเจ็ดหกหรือหรือ สองห้าหนึ่งเก้านะครับ ซึ่งครั้งครั้งนั้นเนี่ย ครั้งนั้นเนี่ยก็เป็นการประชุมที่ ฝ่ายไทยนำโดยหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชในฐานะนายกรัฐมนตรี มีท่านคุณชาติชายชุนวันเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศแล้วก็มีคุณอานันท์ปันยารชุนเป็นปลัดกระทรวงการต่างประเทศก็หมายความว่ามีมีนายกอยู่ณที่นั้นเนี่ย สามท่านด้วยกันนะครับก็ ผมก็เป็นเพียง เด็กเล็กๆคนหนึ่งนะเป็นหัวหน้ากองนะครับ เหตุผลที่ที่ที่ผมได้เข้าไปอยู่ร่วมอยู่ในคณะผู้แทนคณะนั้นเนี่ยก็เพราะว่าท่าน ท่านนายกอานันท์ปันยารชุนตอนนั้นท่านเป็นปลัดกระทรวงท่านก็จะส่งผม ไปเป็นเลขานุการเอกที่สถานเอกอัครราชทูตณกรุงจาการ์ตา ในปี สองห้าหนึ่งเก้า ท่านก็เลยท่านก็เลยอยากให้ผมเนี่ยไปสัมผัสกับ ASEAN ไปสัมผัสกับ อินโดนีเซียก็เลยได้ไปประชุมขั้นสุดยอดที่บาหลีเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ สองห้าหนึ่งเก้า ผมก็มีความภูมิใจมากนะฮะว่าว่าเมื่อปีเมื่อเมื่อเมื่อตอนการประชุมขั้นสุดยอดครั้งแรกเนี่ยท่านเอาผมไป การประชุมขั้นสุดยอดครั้งแรกของ ASEAN ที่ที่ที่บาหลีเมื่อ สองห้าหนึ่งเก้า เนี่ยมีความสำคัญมากนะครับ เพราะมีการลงนามในสนธิสัญญาฉบับแรก ของของ ASEAN นั่นก็คือสนธิสัญญา มิตรภาพและความร่วมมือระหว่างประเทศ ASEAN ห้าประเทศด้วยกันขณะนั้นนะครับ ซึ่งซึ่งซึ่งก็เป็น เป็นเป็นเอกสารที่ที่ที่สำคัญมากสำหรับ ASEAN แล้วในในในปีเดียวกันนั้นเนี่ยก็ก็มีการ มีการลงนาม ในความตกลงที่จะก่อตั้งสำนักเลขาธิการ ASEAN ด้วย
ที่ประชุมสุดยอด ASEAN ครั้งที่หนึ่งที่บาหลี แถลงแสดงความพอใจในความร่วมมือระหว่างรัฐสมาชิกทั้งห้าในเก้าปีที่ผ่านมา หลังการประกาศปฏิญญาก่อตั้ง ASEAN ที่กรุงเทพ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด ในคำแถลงร่วมกันของผู้นำ ASEAN ก็กล่าวยืนยันว่า จะทำงานเพื่อส่งเสริมสันติภาพ ความมั่นคงและความก้าวหน้า ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เพื่อจะได้ช่วยส่งเสริมสันติภาพและความร่มเย็นในโลกต่อไป ผู้นำทั้งห้าแสดงความพร้อมที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ ที่จะผลิดอกออกผลเป็นความร่วมมืออันเป็นประโยชน์ต่อกันกับประเทศอื่นๆในภูมิภาค ท่านผู้นำ ASEAN แสดงความหวังว่า ชาติมหาอำนาจอื่น จะดำเนินนโยบายที่จะนำไปสู่สันติภาพ ความมั่นคง และความก้าวหน้าในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วย ที่ประชุมสุดยอด ASEAN ครั้งที่หนึ่งที่บาหลี ได้หารือกันในทุกวิถีทาง ที่จะเสริมความร่วมมือกันในหมู่รัฐสมาชิกให้แน่นแฟ้นขึ้น และเชื่อว่าจะต้องยกระดับความสัมพันธ์ใน ASEAN ให้สูงขึ้น โดยเฉพาะด้านการเมือง เศรษฐกิจ สังคม วัฒนธรรม วิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี ที่ประชุมกำหนดให้คณะรัฐมนตรี ASEAN สาขาเศรษฐกิจไปประชุมกันที่กัวลาลัมเปอร์ต่อในเดือนมีนาคม ซึ่งเป็นเดือนต่อจากการประชุมสุดยอดที่บาหลีนี้ทันที โดยกำหนดให้รัฐมนตรีเศรษฐกิจร่วมกันประชุมในเรื่องสำคัญเร่งด่วน คือเรื่องอาหารและพลังงาน ถ้าหากว่า ASEAN จะขาดแคลนอาหารหรือขาดแคลนพลังงานในประเทศหนึ่งประเทศใด จะด้วยเหตุแห่งภัยพิบัติโดยธรรมชาติ หรือจะด้วยเหตุอื่น ก็จะต้องหาทางทำให้ประเทศสมาชิกอื่นได้ส่งความช่วยเหลือให้ได้ทันการ ASEAN คุยกันด้วยความห่วงใยในเรื่องความมั่นคงทางอาหารและพลังงานมานานตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก แล้ว ที่ประชุมกำหนดให้มีมาตรการร่วมในการผลิตสินค้าพื้นฐานที่สำคัญประเภทอาหารและพลังงาน เริ่มให้มีโครงการอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ โดยขอให้เหล่ารัฐมนตรีสาขาเศรษฐกิจพิจารณาสินค้าอุตสาหกรรมที่สำคัญ เช่นปุ๋ยยูเรีย ซุปเปอร์ฟอสเฟต โปแทช ปิโตรเคมี โซดาแอช เหล็กกล้า กระดาษหนังสือพิมพ์ และผลิตภัณฑ์ยางพารา ให้สมาชิกขยายการค้าระหว่างกันด้วยเงื่อนไขพิเศษไม่ว่าจะเป็นเรื่องภาษีอากร การทำสัญญาค้าขายระหว่างกัน อัตราดอกเบี้ยสำหรับเงินให้กู้ยืมซื้อสินค้า มีการลงนามในเอกสารสำคัญสามฉบับ ปฏิญญาสมานฉันท์ ASEAN ประกาศว่า ความมั่นคงของสมาชิก ASEAN เป็นการสร้างสันติภาพและความมั่นคงให้กับโลก จะเร่งตกลงเรื่องเขตสันติภาพเสรีภาพและความเป็นกลางให้ลุล่วงโดยเร็ว กำจัดความยากจนหิวโหยโรคภัยไข้เจ็บและการไม่รู้หนังสือ ให้ความช่วยเหลือรัฐสมาชิกที่ได้รับภัยพิบัติ ตกลงปัญหาขัดแย้งในภูมิภาคด้วยกระบวนการสันติภาพ ส่งเสริมความร่วมมืออย่างสันติสุขระหว่างประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และสร้างอัตลักษณ์ให้กับภูมิภาค ASEAN และสร้างประชาคม ASEAN ให้เข้มแข็ง สันติภาพ ความสงบร่มเย็น ความเจริญมั่งคั่ง มั่นคง อัตลักษณ์ ASEAN ประชาคม ASEAN เริ่มพูดถึงกันอย่างจริงจังแล้วที่บาหลี ในที่ประชุมสุดยอด ASEAN ครั้งแรกปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก สงครามเวียดนามจบแล้ว มหาอำนาจสองค่ายเริ่มปรับตัวแล้ว ASEAN ก็เริ่มเดินหน้าแผนงานเพื่อสร้าง ASEAN ให้สมดังฝันของผู้ร่วมก่อตั้งสมาคม ASEAN ต่อไปได้อย่างราบรื่นแล้ว สนธิสัญญาไมตรีและความร่วมมือในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เป็นความตกลงอีกฉบับหนึ่ง ที่เป็นจุดเริ่มของความเป็นยิ่งกว่าเพื่อนร่วมภูมิภาค เพราะสนธิสัญญาฉบับนี้หมายความว่าห้าประเทศ ASEAN เป็นเพื่อนร่วมประชาคมเดียวกันต้องร่วมมือและสมานไมตรีกัน เพื่อส่งเสริมให้สันติภาพยั่งยืนชั่วกาลนาน ให้มิตรไมตรีและความร่วมมือไม่เสื่อมคลาย ให้เกิดพลังความสามัคคีเป็นปึกแผ่นแน่นเหนียวและสัมพันธภาพระหว่างกันแนบชิด
สนธิสัญญามิตรภาพและความร่วมมือที่บาหลีลงนามกันเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองห้าหนึ่งเก้า เนี่ยก็เน้นเรื่องการเป็นเพื่อนบ้านที่ดี แล้วก็การแก้ไขปัญหาโดยสันติวิธี
นอกจากนั้นผู้นำทั้งห้าก็ลงนามในความตกลงก่อตั้งสำนักเลขาธิการ ASEAN ณกรุงจาการ์ตาประเทศอินโดนีเซีย รัฐบาลอินโดนีเซียให้ที่ดินและสร้างอาคารสำนักงานกลางของ ASEAN เพื่อการประสานงานและบริหารกิจการต่างๆของ ASEAN เรียกว่า สำนักเลขาธิการ ASEAN รวมทั้งให้บ้านพักของเลขาธิการ ASEAN ซึ่งมาจากการแต่งตั้งหมุนเวียนกันไปในหมู่รัฐสมาชิก ที่ประชุมตกลงเห็นชอบแต่งตั้งนายฮาโตโน เร็กโซ ดาโซโน ชาวอินโดนีเซียเป็นเลขาธิการ ASEAN คนแรก พณท่านแผนวรรณเมธีเป็นชาวไทยคนแรกที่ได้เป็นเลขาธิการ ASEAN ลำดับที่ หก ระหว่างวันที่ สิบหก กรกฎาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ ถึงวันที่ สิบห้า กรกฎาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า และล่าสุดเมื่อวันที่ หนึ่ง มกราคม ปี สองพันแปด ดร.สุรินทร์พิศสุวรรณ ก็เป็นชาวไทยคนที่สองที่ได้รับการแต่งตั้งเป็นเลขาธิการ ASEAN ลำดับที่ สิบสอง
การประชุมขั้นสุดยอดของ ASEAN ครั้งที่หนึ่งที่บาหลีเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ สองห้าหนึ่งเก้า เนี่ย เป็นจุดที่ทำให้ ASEAN มีความร่วมมือกันโดยสนธิสัญญา นะครับแล้วก็มีการก่อตั้งสำนักเลขาธิการ ASEAN
การขยายตัวของความร่วมมือเนี่ยได้ครอบคลุมเกือบไปเกือบ ทุก ทุกสาขาเลยไม่ว่าจะเป็นทางเศรษฐกิจสังคม วิทยาศาสตร์อย่างที่ผมได้กล่าวแล้วนะฮะอันนี้ซึ่งซึ่ง ถ้าเปรียบต้นไม้เนี่ยนะฮะก็หมายความต้นไม้ที่ที่มีกิ่งก้าน แตกไปอย่างอย่างมากมายนะฮะ
Uh, when you begin a new job and you face a very tough uh, test mm. of your stamina, of your ability, of your preparedness, uh, baptism of fire. Mm. In my case, it's baptism of the storm.
Helping to implement uh, AFTA and take it off uh, the ground. And that was um, a great challenge, and um, uh, I, I uh, and my staff enjoyed it. Furthermore, I must also say that the Secretariat was brand new, because this was the first time they, it, they had elected a Secretary General with ministerial rank for five years. He was allowed to uh, recruit his own staff. So I had a brand new team, I mean, who had no idea of ASEAN at all.
I took over when the uh, Asian financial crisis had struck. And I remember that uh, the expectation among the academics, the commentators, the kibitzers, were that uh, ASEAN would kind of shrivel and, uh, and break up or uh, be in disarray. But on the contrary, aside from uh, continuing with the ASEAN Free Trade Area, uh, the, uh, the response of uh, ASEAN to the Asian financial crisis was to accelerate the achievement of the ASEAN Free Trade Area and also to, uh, to deepen the integration.